การเอาผัวนี่สิถามเพิ่นว่าเอาเฮ็ดหยังเอาผัวฮู้จักบ่เป้าหมายในการเอาผัวเอามาหยังผัวเฮ้อ
มาเวียกงานนี่แหละ
มาเวียกงานมาสร้างมาสาม
แม่น
มาเป็นครอบเป็นครัวหรือว่าสิเอาผัวนำเอามาเผาหน้าได้ให้โตไปลิ้นบ่
บ่
กับแม่โตบ่ติงถามโตวัน
บ่
เด้อแม่โตกันติงยังสิเว้าอีกอยู่ให้เข้าใจเอาลูกเคยมานั่นบ่แม่นว่าเอามาเผาหน้าได้ให้เราไปลิ้นได้ให้โตไปลิ้นได้ให้เข้าใจคักๆเด้อในการใช้ชีวิตทำมาหากินนะให้เจ้าเข้าใจคักๆตอนที่ยังมีบุญยังมีผู้ใหญ่อยากซอยอยากสู้อยากอุ้มอยากคุมชุมโตชุมเจ้าความอีตนพิษกันเรื่อยแล้วไปกับคุณติไหนเราไปเลยแล้วซาดได้บัดนี่เป็นบ้าเป็นงัวอีกเจ้ากะกำลังไปทำงานได้นี่บ้านโคกเฮานี่เต็มรถนี่ซูเฟอร์เป็นกระทายคลิปอีกเห็นบ่ซูเฟอร์เป็นเห็นบ่เป็นอะไรไปไปทำงานอยู่โรงงานอยู่สวรรค์ได้นี่เพิ่นไปฮับฮับมาส่งฮับส่งเลยฮับส่งจนอ่าฮอดบ้านถึงบ้านเลยบริการสีวุ่นๆในตลาดนัดได้ทุกคนเลยเต็มอยู่คนมันโคกเอาผักมาขายนะหลายผักหญ้าคาคิงนะอยู่ทางนอกผู้ใดมาซื้อนำคนมาแต่ทางนอกผู้ทางเชโนทางบันพีนผู้มาซื้อเอาผักน้ำมันโคกไปขายได้นี่นี่อ่ะให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะอันนี้ผักบ้านโคกเขาได้ปลูกนี่ทุกคนผักกันชาวบ้านโคกเขาเองได้ปลูกผักกาดผักอันนี้นี่เบิ่งดูนี่ว่าสินไข่ก็มีนี่นี่นะโอ้ผักอันนี้หมักแตงก็มีนี่นะหมักแตงก็มีนี่อันนี้ก็มีนี่ผักหอมผักสั่งโอ้ยสลัดนี่ก็มีผักอย่างอันอันใส่อันชั่วไก่อะนะผักแพรวบ่หมักแตงอีกนี่อืมแค่นี้มันดุเนาะบุอึดผักหญ้าคาคิงปลูกได้เบิดอ่ะเปิดภาพมาครับอยู่เฮือนเด้อทุกคนเด้อเนาะ ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้องสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันกับตู้สิทธิปันสุขพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ยตอนเช้าเปิดห้องซี มือนี่กา อ่าตลาดนัดโอ้ เบิ่งดูเป็นแสดงกายศิลป์ โอ้นี่กะ ตอนนั้นก็ล่มได้บ่นี่ ระวังตกรถเด้อ
อ้าผมตีนน่ะ
อืมเปื้อนบ่ได้ตีนนะลูก ทงบนตีนมาทงตีนสีดำบัดนี่ทุญาเลยทุญานะแม่ทุญานะแม่ลูกทุญาทุ ญา ทุญาทุญานะแม่โอ้เกิมเบิดโอ้ขี้มูกคนเป็นวัดนี่อะทุญา ทุ ญาทุญานะแม่ทุญา ทุญานะแม่
รถรถนี่รถยาทิพย์ได้ซื้อนี่
ขี่รถยาทิพย์ชื่อให้
ยาทิพย์ปูรูได้นี่ ยังไปซื้อถ่านมาใส่เด้อถ่านเบิด
สงสัยเลยเพิ่นสงสัยเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่ในกล้อง เพิ่นสงสัย <laughs> แก้วแก้วแก้ว
แม่น
กินไหม
ปอตัวผักหญ้าคาคิง
มันมีบอลเอาไว้ไปจับเลยตู้
อ่ะได้มะนาว
สบายดี
อืม ปอตัว ผักเต็มโต๊ะ ปลูกบ้านนี่บ่เนี่ย ฮะ
บ่เพิ่นซื้อเอาอันนี้
แกได้ว่าบอกให้ปลูกรถปลูกมือเดียวผักเต็มอยู่
มันยังบ่ได้ปลูกดอกหั้นก็ซื้อใน
เพิ่นชื่อเอาชื่ออยู่ใช่นี่ เพิ่นชื่ออยู่ใช่นี่
ตลาดนัด
เพิ่นชื่อน้ำคนบ้านได้นี่
บ้านเฮาอีกแล้ว
อ่าบ้านเฮาเขาก็ยังปลูกได้เนาะมะนาวเลยอยู่บ้านได้มะนาวกับแม่กับผัว
บ้านโคกอีกแล้ว
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
แสดงว่ามะนาวคันปลูกก็ได้คือกัน
ได้
เออ
หากก็ยังชื่อในมันวานนี่
ชื่ออะไรบ่
ชื่อเดียว
คันบ่ถึกให้กันเลยสิบ่ซื้อ ก็เลยสิบ่พากันตีงโตเนาะ
ก็ยังอยู่เพิ่นว่าสิเฮ็ดอัน ขีตะไคร้อะนะขีตะไคร้อันมันอยู่ลงน่ะเพิ่นสิดึงออกเพิ่นสิม้างใหม่หรอวะ ยังบ่ได้ม้าง
สิเฮ็ดอันนั้นก่อนบ่ให้เห็นในให้เฮ็ดใดข่อยบอก
ไปตัดไม้ละหัวก่อน
มีแต่ว่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดโลบ่ตีนจักเทื่อเนาะทุกคน ข่อยบอกคักแล้ววานนี่ข่อยก็โทรบอกข่อยขั้นไปหาอยู่เฮือน ใหญ่แล้วเว้าหลาย จะน้อย รำคาญข่อย เบิ่งนี่นี่พักคนมันโคกได้ปลูก แต่สิว่าคนบ้านได้ปลูกอันนี้ปลูกบักงามหนึ่งคะแนนดูข่อยเว้าอยู่
หาชื่อบ่มีในผักอันนี้น่ะ
อืมนี่ เขาซื้ออยู่ไสถามเขาผู้เขาขายรู้จักบ่ตลาดนัดเวลาเขามาขาย
เบี้ยมันน่ะมีอยู่มันทันได้ใหญ่ขอนเขาอยู่เบี้ย
กลับไปขอน้ำเขา
เบี้ย เบี้ยมันน่ะไปบงเด้
มันก็แบบนั้นแล้ว
ไปบง
ต้องต้องหู้จักแล้ว
อยู่เฮือนใกล้เขาว่าสิให้อยู่มันทันได้ใหญ่เด้
อืม
มันทันได้พอบง
โอ้พักอันนี้ก็ให้นะให้นะให้นะ ให้นะ โอ้ยนะโอ้ยปลูกบ่ได้แหละอ้ายเอ้ยปลูกบ่ได้ เอฟ ซี เอ้ยไก่เคียมันปลูกบ่ได้แหละหญ้าแต่ปลูกบ่ได้ไก่ลายไก่เขาก็มีโตขันโตบังมันคือกันซื้อแยงมาขันคอยว่าอยู่
อืม ยังบ่ได้ซื้อแยงกะ
สิซื้อให้ซะพี่น้องเอ้ยเงินเดือนข่อยออกนี่เกินมันยากสิลองเบิ่งลองลงทุนเบิ่งลงทุนอยากให้เป็นคนอยากให้ครอบครัวนี่มีอยู่มีกินบ่สิซะสิลงทุนให้คันว่ามันยังบ่ได้
อันแพมลำนั่นก็ได้แพมลำมันขัง
ยังบ่ได้แต่ยาได้ข่อยบ่ได้วนนำได้บาทนี่เออข่อยบ่ได้วนบ่ได้ยุ่งวุ่นวายนำได้ข่อยก็เมื่อย <coughs> น้ำเมื่อยอันนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่สิซะมันก็อยากมืดพี่มานั่งพี่นี่นั่งแล้วนี่เนาะเห็นอยู่ป่ะ
เห็น
มันอยากแจ้งมานั่งพุ่นก็ได้นั่งบอลเก้ามันก็ได้คอยบอกออกกล้องน้ำดอกให้แต่เจ้านั่งเออเออนั่งลงเอาพักมาพี่ก็ได้นี่นะมึงนี่อันนี้เขาขายใช่เจ้าว่าสิบพันนี่
ห้าพันบ่เราสิบ
สิบพันห้าพันห้าพันกับเงินนี่พวกได้อยู่คันหนองชะน้อยนะยากพี่ช้างน้ำก็มีโยมเอาคนมาขายข้าวบ่แม่คนมาขายข้าวบ่อ๋ออันน่ะซื้ออยู่น้ำบ้านเขาเลยว่าขายอันนี้ห่านเกี่ยวกับการเอาพิษกันยันย้อนไปลิ้นเขาให้ว่านนี่เอ้ยอย่าบ่ต้องอันนั้นอีกสิถามเพิ่นอีกบัดนี้ถามน้องมะนาวอีกในการเอาผัวนี่สิถามเพิ่นว่าเอาเห็นหยังเอาผัวฮู้จักก็บ่เป้าหมายในการเอาผัวเอามาหยังผัวเฮ้อ
มาเวียกงานนี่แหละ
มาเวียกงานมาสั่งมาสาม
แม่น
มาเป็นครอบเป็นครัวหรือว่าสิเอาผัวนำเอามาเผาหน้าได้ให้โตไปลิ้นบ่
บ่
กับแม่โตบ่ติงถามโตวัน
บ่
เด้อแม่โตกันติงยังสิเว้าอีกอยู่ให้เข้าใจเอาลูกเคยมานั่นบ่แม่นว่าเอามาเผาหน้าได้ให้เราไปลิ้นได้ให้โตไปลิ้นได้ให้เข้าใจคักๆเด้อในการใช้ชีวิตทำมาหากินนะให้เจ้าเข้าใจคักๆตอนที่ยังมีบุญยังมีผู้ใหญ่อยากซอยอยากสู้อยากอุ้มอยากคุมชุมโตชุมเจ้าความอีตนพิษกันเรื่อยแล้วไปกับคุณปฏิไหนเราไปเลยแล้วซาดได้บัดนี่เป็นบ้าเป็นงัวอีกเจ้ากะ มันแบบนั้นไหนอ่ะตอบอีกบาทนึงเอาพัวนี่เอาเฮ็ดหยังบาทนี่เอาพัวนี่เอามาเฮ็ดหยัง
เอามาสั่งมาสายแล้ว
มาเห็นเวียกเห็นงาน
แม่น
สร้างซานี่ไม่หยังสร้างซา
เบียกงานนี่แล้ว
ไว้ ความหมายของการสร้างซานี่เข้าใจบ่บาทนี่
เข้าใจ
สร้างแบบไดสร้างซา
เบียกงานนี่แล้ว
เวียกงานเอาเวียกงานลงลึกเวียกงานนี่คือหยังบาทนี่
<laughs>
เวียกงานทำมาหากินนี่คืออีหยังบาทนี่
ปลูกผักปลูกหญ้าไปสิแล้ว
จักหรือบ่เข้าใจหรือบ่
เออเข้าใจ
เห็นบ่ตัวอย่างนี่เขาพาเฮ็ดนี่
อืม
ต่อให้โตบกคายโตก็ได้กินนี่ ลวกผอกลวกผักจ้ำแจ่วนี่มันก็แม่นเบิดอาหารการกินยามนาก็เฮ็ดนาคอยเว้านะมาแล้วเอาไอ้ชิเจ้าคือว่าจะคือบ่เฮ็ดเองเจ้าบ่ข่อยมีเงินชื่ออยู่ข่อยบ่ได้
ได้กิน บ่ได้เว้าดอก
ข่อยบ่เฮ็ดข่อยก็มี
อืม
บ่แม่นว่าเว้าว่าดูถูกน้องมะนาวได้พี่น้องคืออ้ายบัดมีเวียกเฮ็ดหาเงินได้พอได้ซื้อกินมันก็บ่ได้เลยบ่ได้ปลูกเองมันบ่มีเวลาไปปลูกเองดินข่อยก็กว้างคือกันดินนาข่อยน่ะดินกับนาบ่มีเจ้าน่ะ
มาปลูกมันน่ะติ
โอ้ยจนปลูกมันเอาบ่ปลูกอันนี้ปลูกมันเอา
บ่หันตู้ยกเราไว้ใส่กระปุ่นเนี่ย
ข้าวปุ้นบ่ ถามได้บ่เมียเฮาเข้าใจเนาะ
เข้าใจ
การใช้ชีวิตทำมาหากินนี่มึงกลัวน่ะข่อยสะออนงามมึงเนี่ยพี่น้องเป็นผู้อาอยู่มึงเด้อ นี่ตัวข่อยจับออกมากินมึงนะผู้
เงาหนึ่งอะติ
ผู้เงาหนึ่งแน่นี่
เขาช่อยได้นี่น่ะ
มึงแน่
ช่อยได้อันนี้นะ
มันกลัวฮอดหัวมะนาวผู้บังวัดกระตู
มันห้าพันได้นี่นะเขาก็ชื่อชอนมันห้าพัน
มึงแน่ แล้วค่อยค่อยสิเบิ่งบัดที่เจ้าปลูกที่เจ้าสิปลูกซำใดสิปลูกคือปลูกตอนปลูกกับแม่เจ้าอะเนาะสองนานนะบ่
โอ้ ก็สิรายนานอยู่
ตดใช้อันน่ะตดเอาก็ได้บ่แม่นตั้งเว้าดอกตดเอาอันสองนานนะข่อยก็เคยปลูกคือกัน
รายนานอยู่
ข่อยไปอยู่เวียงน่ะข่อยไปอยู่น้ำคนข่อยไปอยู่น้ำเพิ่นนี่เพิ่นพาปลูกปลูกไม่ใช่ปลูกลูกผู้ปานเดินบ้านนี้เฮือนบ่แสนผู้พักหยังก็มีเบิด แม่นบ่ว่าเว้าให้อันนี้บอก ขุดจอกจอกจอกขึ้นมาให้มันเป็นนานขุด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 ป้านคั้นขึ้นแบบเห็ดหน้านี่แม่นบ่
แม่น
แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวก็มี
ใส่แก็บ
แกบก็มีความงามแล้วก็ขวดขวดขวดแบบนี้ มันสิปลูกผักบัวกับจิกใช่ แบบดำหน้านี่แม่นบ่
แม่น
แล้วมันก็แตกหัวออกมาเป็นพั่วแบบนี้ ยามนอนเราก็มีอยู่ได้กลางคืนได้ยามนอนนะ
อืม
นั่นแหละยามนอนนะ ยามเว้นสิต้องเห็นเวียกจะมาเห็นบ่เฮือนอ้ายนอนเว้นเห็นบ่อ้ายถาม
บ่เห็น
มานี่เห็นบ่อ้ายนอนเว้น
อืม
ถามว่าอยากนอนบ่อยากนอนคือกันมะนาวอยากนอนคือกันเรื่องอยากนอนนะแต่มันนอนบ่ได้ เฮาก็มีภาระ ตัวต้องคิดแบบนั้นได้ อืม ว่าได้บอกได้ก้มหน้าบอกได้พี่น้องเอ้ยเวลาบอกได้ก้มหน้าบัดนี้ฮู้แล้วได้เวลาบอกได้ถือได้เป็นก้มหน้าโลดนะ อืม เข้าใจ มันบ่ได้ยากไดพี่น้องแต่อันนี้มันคือแบบคือเวียกเวียกที่แบบว่าแบบว่าบ่ให้เฮาอยู่แบบเวลาว่างให้เป็นประโยชน์น่ะนะคือนอนนี่
ไม่เอาบ่
นอน นอนเว้นนี่เพื่อนอ้ายมีแต่ผู้เดียวได้นอนเว้นน่ะโมนี่นอนเว้นนี่
<laughs> แต่งหน่อยเนาะ
อ่าคือว่าเจ้ายังช้ำโมนี่บ่
หมอ
เนาะพังเด้อข่อยสิเว้าอีกพังเด้อข่อยสิบอกเด้ออ้ายสิบอกเด้อพังเด้อเนาะอันนี้โทชิตจักสิบอกคือ เอฟ ซี คิดว่าถูกหรือผิดให้มะนาวพังนำกันคือเฮาไปให้ไปหน้านี่เฮาสังเกตข่อยสังเกตเบิ่งให้หน้าหน้าแต่ละคนนี่มีเบิดเครื่องปลูกของผังพี่น้องกงบักหุ่งก็เป็นผู้อยู่อันหน้าอีเม็กกะหน้าชาแม็กนะกะ
อืม
แม่นบ่ไอ้เว้า
แม่น
กงบักหุ่งชวนคั่วชวนพักเขาน่ะเป็นผู้อยู่ได้เป็นหยังสำนี่มะนาวสิเฮ็ดบ่ได้กับครอบครัวมะนาวชวนแหน่ชวนผัวได้เฮ็ดเกี่ยวกับการสิว่าผัวชวนพากันชวนว่าโอ้บ่เฮ็ดกะยาบ่ได้ได้แบบน่ะบ่เฮ็ดเด้อต้องเฮ็ดต้องลงมือทำตอนเว้นนี่อยากนอนนี่เขาไม่ได้มันอยากนอนนี่ต้องคิดหาทางอื่นไปเฮ็ดหากินเด้ใส่ปากตัวเองเนี่ยปากที่เจ้าเองเนี่ยไปหาคุดคุดกระปูคันเบื่อคันเบื่อบ่อยากกินกระปูลูกกับคุดก็เอาไปแลกเนื้ออื่นแลกอันอื่นก็ได้ขายข่าวบ่จดไว้ก่อนคดีเดียวจะไหนแล้วเด้อประมาณห้านาทีดอกเข้าใจบ่
เข้าใจ
จับใจความได้ว่าอ้ายบอกหลักๆนี่มีอย่างแน่อะ
บอกให้ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วบอกหากินบอกให้ดูให้มัน
ให้ดูให้มันนอนเว้นกะบ่จำเป็นเท่ากับพึกตัวเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยพึกตัวเองนี่แล้วเอาเวลาที่เฮาสินอนเว้นน่ะชั่วโมงสองชั่วโมงน่ะไปหากินมันหักคำคดีเดียวคันไปหากินย่างเขาป่านะ
อืม ทำไป
เฮ้ยเอ้ยหาเด้อปูปลาจะลงไปหาไปงมเลยเอ้ยมันเชื่อได้เพราะฉะนั้นเราโอ้ยบ่ได้ดอกยันบ่ได้ยันบ่ได้ดอกยันบ่ได้เดี๋ยวนี้นี่แต่ชาเจ้าสร้างครอบครัวมันนี่กับบ่แม่นว่าว่าประมาทน้องๆดอกพี่น้องเลยเนาะคือข่อยยังบ่เห็นเจ้าเฮ็ดอีหยังเป็นชิ้นเป็นอันเลยได้เดี๋ยวนี้เด้อให้ห้าวหันได้ให้ห้าวหันบึกบืนสู่ส้นได้ตื่นข่อยตื่นแต่หกโมงบ่ได้ห้าโมงได้เฮือนข่อยตื่นนอนน่ะข่อยสิบอกให้บ่แม่นแน่ว่าลูกค้ามาถ่าข่อยได้ข่อยนี่เปิดลูกมาเปิดประตูถ่าลูกค้าได้มะนาวเอ้ย
อืม
ตั้งแต่ตลาดนัดเขามากลางตอนเช้าพู
กุ้มน้องเด้อกุ้มน้องเด้อคนแน่นำเด้อน้องเด้อ
อืม เนาะ อยากให้แน่เดียวพี่น้องอยากให้ว่านี่ตุชิดอยากให้ผิดกันว่าผิดกันคือว่าเพิ่นผิดกันอีหยังตกมกตกใจมาผัวก็สิไปไทยแล้วว่าผิดกันสิไปลิ้นโอ้ยจนโอยน้ำจะกระบาด
เพิ่นว่าเฮาว่าว่าอายคนเพิ่นว่าเฮาก็บ่ได้ว่าว่าอายคนบ้านนี้นะเพิ่นเว้าเองเพิ่นว่าอั่นเฮาอายคนน่ะเพิ่นเว้าเองเพิ่นในบ้านนี้นะ
และเหตุผลยังกระยาบาทนี่อย่าให้ได้ยินอีกว่าผิดกันด้วยการไปลิ้นหรือว่าเจ้าอยากไปลิ้นเจ้าตัดออกช้าคอยบอกเด้อเจ้าเด้อการที่สิไปลิ้นนะบ่มีเวียกนะส่วนผัวไปให้ไปนะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนหดพักเวลาว่างตอนเที่ยงกะอยากให้มันงามกะตอนสินอนนะคิดว่าโอ้อยากนอนเนี่ยมันโยกแล้วก็หดออกกำลังกายไปนำโอ้ยไอ้ที่เจ้าคือบ่ไปเฮ็ดเองเจ้าไปเฮ็ดแนวแน่มันบ่แม่นหน้าที่ข่อยเด้อให้เข้าใจบัดนี้ได้ผัวเลย
เข้าใจ
เอาผัวมาแบบใดให้ตัดบ่แม่นได้ให้คิดคักได้เอาผัวมาเลี้ยงมะนาวเบิ่งพี่เบิ่งกล้องพี่อ้ายบอกนะบ่แม่นได้สิเอาผัวมาได้ให้คิดว่าเอามาเลี้ยงมะนาวเอามาเลี้ยงแม่เอามาเลี้ยงครอบครัวเจ้าให้ผัวเผาหน้าโตไปลิ้นเลี้ยงงัวผัวเลี้ยงงัวเด้อเลี้ยงไก่เด้ออยู่นะข่อยไปลิ้นคำมาแต่ข่อยจักสิมาดอกก็แม่ข่อยเจ้าหากินถ่าเด้อโธ่มันก็สบายเด้อแบบน่ะมาเราบ่เห็นเล่าหอบเครื่องนี้ก็โอ้ยซักขี้แห่บางอย่างใหญ่เลยบาดนี้นะเปลี่ยนบ่บาดนี้สิเปลี่ยนบ่
เรียนอยู่
มายังมือนี่ยังลืมถาม
เอาเขามาชี้
เอาข้าวมาสี
แม่น
บ่ได้ผิดกันนะว่าเอาข้าวมาสีนี่ยันว่านิ่งใช่ข่อยข่อยใช่เจ้าเจ้าจะข่อยผัวได้อยู่ใช้เดี๋ยวนี้
อืม แล้วไปหน้าท่า
ไปหน้าท่าให้เมียมาสีเขา
แม่น แม่น
บ่ได้ผิดกันเนาะหมอเตอได้เป็นได้ช่วงนะบ่
ช่วงแล้ว
ช่วงได้
ดูมากินข้าวแต่เช้าพุ่น <laughs> ช่วง
อ่าช่วงแล้วบัดนี้ยันได้นอนคืนนี่
<laughs> แน่นอน
คืนก่อนนะยันบ่ได้นอนคืนออกมานอนหน้าออกไปนอนหน้าน่ะเนาะช่วงแล้วบัดลูกมากินข้าวหิวข้าวบัด
กินข้าวกับพี่อ้ายเพิ่นเช้านี่
กินลายเลยบัดนี้เนาะหิวเด้
อืม
ได้ยังกินเช้านี่
ชุบเท้า
ไปเอาเท้าไปหาเท้าบ่
เท้าไปหากับแม่บ้านนี่ขุดกระปูครับ
นี่ นี่หลังจากที่คือคอยให้
หวยนั่นกะมันขอนนี่เด้ใกล้สิพอชาแล้ว
เออ
ปลาหลายหลายปลาน่ะ
เออละชะมือใดได้ชวนแน่สิไปถ่ายคลิป
เออสิชวนเนาะ
มันก็แบบนั้นน่ะถ่ายดูความดูความมัน
ลางเทื่อกะดูดเอาไปจักก็มีอันแนวดูด
เออนี่ถ่ายมันจะเฮ็ดอีกบัดนี้บ่มักอันนี้ถ่ายได้ผิดกันเถียงกัน
ปลาลาย คำว่ามันได้หลายใช่มาให้ดอกคันมันได้
ข้อยอยากไปเบิ่งที่เจ้าเฮ็ดที่เจ้าชะที่เจ้างม
ปลานะ
หลังจากที่ถือข่อยให้บ่จังไปหาเท่า คุดกระปูวานนี่ถ่ายคลิปแล้วบ่
ปูน แม่น
แน่
ตอนแลง
ก็หลังจากที่ถือข่อยให้แล้ว
ตอนแลง
คันไปลิ้นมือว่านี่ใช้ได้บ่กระปูได้บ่เท่า
บ่ได้ บ่ได้
นี่ เด้อ ตื่นเช้ามาไอ้สิบอกเลยตื่นเช้ามาตื่นดึกลุกเช้านอนก็นอนแต่เว้น แนมแนมแนมกล้องพี่แนมกล้องพี่ ตื่นดึกลุกเช้า ลุกหนึ่งเข่าเป่าไผ่ปัดเฮือนปัดชานเวียกได้นี่อันนี้เวียกได้นี่เวียกคันสิคนสิ
แม่เฮาเราลุกเราลุกแต่สองโมง
ดุสิมัน อืม แล้วลูกยังสองโมง
เรานอนบ่หลับ เราเจ็บเอวเรา
เออชิแล้วได้ละชิแล้วอีกสองนาที
ยังยังบ่ได้กิน ยังบ่ได้กินฮอดยาฮอดหยัง
อืม ปานนั้นยังอยากไปลิ้นเนาะ
บัดนี้ เราเจ็บเอวเลย
เนาะ อันนั้นยังอยากไปลิ้นอยู่ยังอยากย่างไปลิ้นอยู่
แม่น แม่น
แน่ถือบ่ข่อยว่าเจ็บแอวก็นอนอยู่เฮือนเด้
ถือ
ยังได้นอนอยู่เฮือนเด้
บีบให้
บ่เอาเด้อเหตุผลอันอันยังก็ตามบัดนี้ร้อยล้านเหตุผลบ่เอาเอาในสิ่งข่อยแนะนำนี่ฉันเจ้าอยากมีชีวิตครอบครัวที่ดีเด้อ ตื่นเช้ามาหนึ่งเข่าล่างถ้วย บัดเฮือนแต่งอยู่แต่งกินแล้วปุ๊บเอากระบุงกระตากระยังไปนะคันว่าบ่ได้นอนหน้ากับไปขุดหัวหดสวน ขุดนานพอกนานพักปลูกหัวสิงไข่ปลูกข้าปลูกขิงปลูกผักปลูกหญ้า ให้มันเขียว อย่าว่าอย่าอ้างนั่นอ้างนี่ยังเห็ดอันนั้นเห็ดอันนี้ ยังค้าหันค้านี่แนมมึงกล้อง ให้เห็นสายตาต้องสัญญาต้องเว้ากันโลด ถ้าว่าที่เจ้าปฏิบัติตัวนี้บ่ได้ ข่อยเชื่อเลยบ่แม่นแต่ข่อยผู้ใหญ่สิบ่สนใจเลย ข่อยสิเบิ่งนี่ภายในนี่เจ้าเชื่อเชื่อแต่ถ้าเจ้าปลูกไปแต่นี่นี่ยังเหลือจักเดือนกินดองเจ้า
เดือนเดียว
แน่ ยังเหลือเดือนเดียวเจ้าผูกผูกพักไปนี่เจ้าก็ได้ กินใช้ดองเจ้านี่ถือบ่ข่อยว่านะ
ถือ
มันก็บ่ได้ซื้อ เอาเบิ่งเอา ข่อยสิเบิ่งพี่น้อง เด้อ แย่งได้สิซื้อให้ เอาลักของลักหัวมาแล้วแล้วข่อยสิซื้อลงทุนให้บ่ได้เอาเงินจากผู้รักผู้ใหญ่ข่อยนี่แหละสิลงทุนให้ มีอย่างสิว่าอีกบ่ ไปชื่อข่าวได้ลูกค้าก็ถ่ายอยู่
บ่มีแล้วบ่มี
ฮะ
บ่มี
ตั้งมกตั้งใจบ่บอกดูบอกเอฟซีดู
ตั้งอยู่ สิตั้งมุกตั้งใจแล้วบาดนี้ สิปลูกผักปลูกหญ้าอีดอก
ให้จื้อให้ตั้งใจจดไว้ใช้สมองเลย โมเมนต์ที่ตอนคอยไอ้เว้าไอ้บอกชื่อไร มือใดที่คอยย่าบอกนะคือเมื่อนั้นคอยบ่สนใจ แล้วแต่ เด้อเอาไปบาดพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
เบิ่งเขาได้หรือเปล่า
ไม่นะเอามือได้บ่ไม่ค่อยนะ
เฮ้ย
โอ้มาจากได้อย่างแน่ชื่อเอาบ่หรือเพิ่นเอาให้อะนะ อ่า นี่ค่อยสะออนนี่ละพี่น้อง
แกไม่ได้พี่ดอกม่วงให้
อ่า
ลงมา
ไปเอาไปกินเพิ่นถือผ้าได้บ่
บ่เราอยากว่าม่วงอยากรู้
เอาพี่น้องเดี๋ยว สิประมาณนี้แหละตุชิตกะ ซื้อข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องสบายดีทุกคนเนาะโอ้ลูกค้ากระทา เออ